สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับผม สวัสดี เอฟ ซี รถไถมือสองช่างไอจัดให้ครับ วันนี้ก็อัปเดตสินค้ารอบเย็นครับของวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ครับ ก็วันนี้ครับก็มีสินค้าเข้าใหม่รอบค่ำๆครับผม เพิ่งมาถึงครับ เป็นรถไถคูโบต้านะครับผม แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับผมรุ่นพิมพ์นิยม แล้วก็ อีสกิ ที เอฟ สามสองเจ็ด นะครับผม สามสิบสอง แรงนะครับผมอ่าตัวสองคันนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ four wheel ทั้งสองคันนะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์ใบดาดิน่าผ่านหลังทั้งสองคันครับ ครับตัวนี้ก็ รถเพิ่งมานะครับผมก็อัปเดตสินค้าให้ เอฟ ซี ได้รับชมครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น สามสี่ศูนย์แปด นะครับผมรถไล่สวยๆเลยครับผม ยังไม่ล้างเลยครับผม ดูกันสดๆเลยครับผม ตัวนี้ครับผม เอาไปราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาทพอ เอาไป หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะครับผม ตัวนี้ก็อุปกรณ์ใบดาดิน่าผ่านหลังรถไล่สวยๆครับ ยังไม่ลงรถเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นอิสกิครับ ที เอฟ สามสองเจ็ด นะครับผม สามสองเจ็ด ตัวนี้เครื่องเกียร์ดี four wheel นะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์หน้าหลังเหมือนกันครับ ตัวนี้เอาไป เก้าหมื่นห้าพัน บาทพอครับผมตัวนี้ครับ ก็ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ก็รถเพิ่งเข้ามานะครับผมก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผมก็ ท่านใดที่มองหา สามสี่ ก็จะมีรถไล่ครับผมหนึ่งคันนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน นะครับผม คันหลังก็จะเป็นอีสกิสามสิบสอง แรงนะครับผม ราคาย่อมเยาแบ่งปัน เอฟ ซี ไปไว้ใช้งานนะครับผม ราคา เก้าหมื่นห้าพัน บาทพอครับ ตัวนี้ครับส่งฟรี สองร้อย กิโลแรกทุกคันนะครับผม ครับนอกเหนือจากนั้นก็คิดตามระยะทางนะครับผม ก็รถเพิ่งเข้าใหม่ครับผม ยัง ไม่ได้ลงจอดนะครับผมครับเพิ่งรถขนส่งเพิ่งมาถึงครับผม ครับก็ มีบริการตีเทิร์นรับเปลี่ยนนะครับผมตีเทิร์นแลกเปลี่ยนรถไถ รถกระบะรถอะไรทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับมีบริการตีเทิร์นแลกเปลี่ยนทุกคันครับผม ครับหรือว่าท่านใดที่ มองหาไว้ใช้งานในไร่ในสวนราคาไม่แพงราคาส่งนะครับผม ทางร้านเราขายเน้นราคาส่งนะครับผม ก็มีให้เลือกสินค้าเข้าใหม่ครับยังไม่มีคนจองนะครับผมท่านใดที่สนใจก็กดติดต่อสอบถามดูครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ ครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับผม รถเพิ่งเข้าใหม่โสดทั้งสองคันครับผมยังไม่มีใครจับจองหมายปองไว้ก็ติดต่อเข้ามาครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก เอฟ ซี ครับผมฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ครับผมช่องทาง YouTube รถไถมือสองช่างไอจัดให้ด้วยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรับชมไว้เพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวช่างเราจะเอารถลงก่อนครับผมสวัสดีครับ